ตัวร้ายหลายตัวก็มักจะกลับใจเป็นคนดีได้เหมือนกัน อย่างตัวละคร Roxy ในเกม FNAF Ruin นะครับ โดยถือว่า Roxy เนี่ยเป็นหนึ่งในคู่ปรับของ Gregory เลย เพราะว่าจะมีฉากที่ Gregory จะต้องเผชิญหน้ากับ Roxy ที่สนามแข่งรถนะครับ โดย Roxy นั้นเนี่ยถูก Gregory ใช้ระบบหุ่นยนต์ขับรถ mini cart นะครับ แล้วทำให้ Roxy เนี่ยก็ติดกับครับ แล้วก็ถูกรถชนนะจนทำให้เธอเนี่ยถูกถอดดวงตาออกมา แล้วก็มีสภาพที่ผุพังครับ จริงๆแล้ว Roxy เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครหุ่น animatronics ที่ค่อนข้างชอบความสวยงามมากๆ แล้วแถมตัวเธอเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความมั่นใจในตัวเองด้วย การที่ Roxy ถูกถอดดวงตาไปเนี่ยทำให้เธอเนี่ยก็โมโหกับสิ่งที่ Gregory ทำมากๆเลยครับ ถึงขนาดที่ว่า Gregory เนี่ยไม่ได้ปิดฟังก์ชันที่ให้ไปตามล่า Gregory ในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin กันเลยทีเดียวนะครับ โดยตัวละคร Roxy เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ใน DLC Ruin แล้วก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลย โดยเธอเนี่ยถูกฝังโปรแกรมเอาไว้ให้เป็นตัวละครรักษาความปลอดภัยในการป้องกัน Security Note ให้อยู่อย่างปกติ แล้วก็ป้องกันผู้บุกรุกที่เข้ามาในห้าง Mega Pizzaplex แห่งนี้ด้วยครับ โดยเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามานะครับ Roxy เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษก็คือจะมีหูที่ได้ยินเสียงที่ชัดมากๆ แล้วเธอก็มักจะพูดกับตัวเองด้วยความเศร้าโศกนะครับว่าทำไมหน้าตาของฉันถึงกลายเป็นแบบนี้ฉันเสียใจมากๆเลยนะครับ อย่างไรก็ตามหุ่น animatronics ที่เป็นคู่หูของตัวละครแคสซี่เนี่ยก็คือตัวละคร Roxy ครับ เพราะว่าแคสซี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบ Roxy มากๆเลย เนื่องจากมีสาเหตุบางอย่างทำให้เธอเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับ Roxy โดยตรงนะครับ แต่เมื่อแคสซี่เดินทางมาถึงที่สนามแข่งรถของ Roxy ตามคำสั่งของเกเกอรี่นะครับดูเหมือนว่า Roxy จะได้จับมือกับแคสซี่ครับและอยู่ดีๆจากการที่ Roxy เป็นคนโมโห แล้วก็เป็นคนที่ดุร้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอจะจำเสียงของแคสซี่ได้ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป แล้วก็กลายเป็นมีการเปลี่ยนระบบ Error ของตัวเองครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องมาหยิบเนื้อหาของ Five Nights at Freddy's ในฉบับนิยายเพิ่มเติมด้วยครับ ใน Storyteller เนี่ยจะมีการอธิบายว่าจริงๆ Roxy ก็เป็นหนึ่งในหุ่น animatronic ที่ดูแลเด็ก แล้วก็ชอบที่จะให้ความสำคัญกับเด็กมากเลย แต่ว่าเหมือนจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้พนักงานไปปิดระบบเธอนะครับ แต่ว่าพอเปิดระบบมาปุ๊บเนี่ยดูเหมือนว่า Roxy เนี่ยจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับ เธอมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป และเธอมักจะโดดเด่นนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อย take care เด็กแล้วนะฮะ
Give me back my eyes!
Let go! Let go!
I'm sorry.
สิ่งที่เกิดขึ้นในเกม FNAF Ruin เนี่ยเหมือนกับว่าระบบที่เธอได้เจอมาตั้งแต่ตอนอยู่ในเกม Security Breach แล้วก็เหตุการณ์ที่อยู่ใน DLC Ruin เนี่ยการที่ Roxy ได้จับมือกับแคสซี่แล้วก็ได้ยินเสียงของแคสซี่เนี่ยก็ทำให้ฉุนเฉียวในอารมณ์ แล้วก็มีความโมโหก็เปลี่ยนไปเป็นตัวละครที่เป็นมิตรแล้วก็ห่วงใยเด็กเป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะครับโดยต่อมานะผลที่ทำไม Roxy ถึงมีความสัมพันธ์อันดีกับตัวละครแคสซี่ครับเพราะว่าน่าจะมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่แคสซี่เนี่ยได้มาร่วมงานวันเกิดใน ห้างเมกาพิกซาเพล็กแห่งนี้โดยมีการจอง Roxy ไว้นะครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนคนไหนมากับเธอเลยนะครับทำให้ Roxy ที่เป็นห่วงนะครับก็เลยจดจำเสียงแล้วก็ใบหน้าของแคสซี่ได้ อีกอย่างหนึ่งคือ Roxy อาจจะจำแคสซี่ได้เนื่องจากว่าเธอเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันมากมายไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า แล้วก็มีการพูดคุยกันในตอนที่อยู่ในห้างเมกาพิกซาเพล็กนะครับต้องยอมรับว่าตัวละครแคสซี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในห้างนะ Roxy เนี่ยก็มักจะเป็นมิตรกับเด็กนะครับและทำให้นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่เราได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของ Roxy และก็ได้รู้ว่าตัวละครแคสซี่เนี่ยก็มีความรู้สึกดีกับตัวละคร Roxy ด้วยครับเพราะว่าเป็นตัวละครโปรดมากๆ โดยใน Walkie Talkie ของแคสซี่เนี่ยก็จะมีหน้าของ Roxy อยู่นะครับแล้วก็มีข้อความเขียนว่า Roxy นี่เป็นตัวละครโปรดเลยนั่นเองนะครับและอีกอย่างนึงก็คือ Roxy เนี่ยสามารถจำวันเกิดของแคสซี่ได้ด้วยนะครับว่าเป็นวันที่ 11 ครับแต่มีความเป็นห่วงเป็นใยจิตใจของแคสซี่ด้วยในตอนที่ไม่มีเพื่อนมางานวันเกิดเธอนะครับถึงแม้ว่าอย่างนั้น Roxy ก็ยังคงเดี๋ยวเพื่อนๆของเธอก็จะมาในงานวันเกิดของเธอเองนี่แหละครับอย่างไรก็ตามในเนื้อเรื่องของ DLC Ruin ก็จะมีเหตุการณ์เศร้าอยู่ส่วนหนึ่งก็คือตัวละครแคสซี่เนี่ยได้เห็นสภาพของ Roxy ที่มองไม่เห็นนะครับและทำให้เขาเนี่ยได้รับข้อความจาก Gregory ที่เป็นตัวปลอมจาก Mimic นะครับว่าให้ไปปิดระบบ Security Note ที่อยู่ในร่างของ Roxy ซะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้แคสซี่เนี่ยต้องทำใจในการปิดระบบ Roxy นะครับในช่วงแรกเธอก็พยายามขัดขืนนะครับแต่แคสซี่ก็เหมือนจะต้องเชื่อฟัง Gregory ครับเพราะว่าดูเหมือนจะเป็นจุดเหตุผลเดียวครับที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเจอกับ Gregory ได้นั่นเอง
Your special day. I remember. Your special day. Do you still like carrot cake? It has been some time since I saw you last. If I remember correctly, it is on the 11th. I remember because you are number one. Twice. Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time. Cassie? What are you doing?
So sorry.
I love carrot cake. Happy birthday, Cassie.
Roxy, I'm sorry. So sorry.
สาเหตุที่ทำไมตัวละคร Roxy ถึงต้องถูกปิดระบบ Security Note ครับ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นระบบติดตั้งเอาไว้เพื่อเป็นโหมดรักษาความปลอดภัยเท่านั้นนะครับทำให้ตัวละคร Roxy ที่ถูกหลุดออกมาจากระบบทำให้ Roxy เนี่ยการ Error เกิดขึ้น แล้วก็จดจำสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมา และอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือแผนของตัวละครมิมิกครับที่ไม่ต้องการให้ Roxy เนี่ยเข้ามาก่อกวนในการที่จะให้แคสซี่มาเปิดประตูชั้นใต้ดิน แล้วก็ปิดระบบของ MXCS ทั้งหมดนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครแคสซี่เนี่ยต้องไปปิดระบบให้กับ Roxy แต่การปิดระบบ Security Note เนี่ยส่งผลทำให้ Roxy เนี่ยมีความเป็นอิสระมากขึ้น อีกทั้งเนี่ยในตอนท้ายของตัวเกมนะครับเรายังได้เห็นการต่อสู้ของ Roxy ที่พยายามจะช่วยชีวิตแคสซี่ด้วยนะครับจากง้ำมือของมิมิกครับทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นตัวละครหลักไปเลย และทำให้ตัวละคร Roxy เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นมิตรมากๆ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือเด็กๆจริงๆนะครับถึงแม้ว่า Roxy จะต่อสู้กับมิมิกไม่ได้นะครับแล้วก็โดนหยุมหัวไปนะครับในจังหวะนั้นเนี่ยแคสซี่ก็ได้จังหวะในการหนีออกมาทันทีครับและในตอนฉากจบของลิฟต์นะครับเราจะได้รู้ว่าตัวละคร Roxy เนี่ยก็เหมือนจะมาช่วยเหลือแคสซี่นะครับเพราะว่าในตอนท้าย end credit เนี่ยก็มีการพูดว่าแคสซี่ด้วยนะครับโดยในนิยายเนี่ยก็อธิบายว่าตัวละคร Roxy เนี่ยเหมือนกับจะเป็นหุ่น animatronics ที่มีความปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆมากๆ แถมยังเป็นตัวละครที่ชอบเดินไปทั่วห้างเมกาพิกซ่าเพล็กเลยนะครับก่อนที่เธอจะถูกปิดระบบ แล้วก็มีการเกิดเปิดระบบอีกครั้งหนึ่งก็เธอก็รวนแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไปเลยนั่นเองนะฮะและนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงจุดจบของตัวละคร Roxy ครับที่เหมือนจะมีอาการรวนมาตั้งแต่ในตัวเกม FNAF ตัวเกมภาคหลักแล้ว แล้วเธอตาบอดไปปุ๊บเนี่ยเธอก็ดูเหมือนจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวมากขึ้นเพราะว่าแค้นเกโกรี่นะครับแต่ว่าคนที่มาช่วยเหลือเธอจริงๆเนี่ยคือตัวละครอย่างแคสซี่นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของจุดจบของตัวละคร Roxy ครับที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของตัวละครหลักในเกมภาคต่อๆไปครับหรือว่า DLC ต่อๆไปนั่นเองนะฮะเพื่อนๆคิดอย่างไรกับตัวละคร Roxy ก็ฝากทิ้งคอมเมนต์กันไว้หน่อยละกันนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามา Super Thanks เข้ามานะครับไว้พบกันในวิดีโอตอนหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Cassie! Get out of here! Run! Cassie.